สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้จบไปอย่างอบอุ่นและมีความสุขกำลังใจเต็มหน้าเวทีทั้ง2งาน งานแรกงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ และงานที่2งานประจำปีวัดบางรักใหญ่จังหวัดนนทบุรี ช่วงนี้ลูกชายแม่ๆสุดจัดจริงๆหล่อเสียงเพราะยังไม่พอยังมีการพูดคุยที่ทำให้ทุกคนที่ชมอยู่ไม่ว่าจะเป็นทางหน้าเวทีหรือทางหน้าจอได้มีรอยยิ้มและมีความสุขเพิ่มมากขึ้นน้องอัปเกรดตัวเองสูงขึ้นอีกเลเวลแล้วนะครับเยี่ยม
โอ้นี่เพิ่งมาจากที่
มากๆ
ไปไหนมาแล้วแม่เมื่อกี้
เห็นไหมนี่แสดงว่าอพยพกันมาจากที่นู่นเหรอฮะ
ใช่ครับ
นี่พี่ว่า
ที่ศูนย์เศรษฐกิจ
อ๋อผมใช้คำว่าอพยพนะ
อพยพครับเพราะว่าเมื่อวันก่อนอพยพเหมือนกัน
เราอพยพเหมือนกัน
ใช่ครับแม่บอกเดินขาลากเลย
ครับผม
ก็สงสัยว่าเดินขาลากเป็นยังไงก็เลยให้แม่เขาทำให้ดู
อ๋อก็เลยรู้เลยทีนี้ว่าเดินขาลากเป็นยังไง
ใช่ ใช่เดินยังไงใช่ครับใช่
บางคนไม่เดินนะบางคนวิ่งเลยฮะ
วิ่ง
วิ่งเลย
ฮะเดินขาลากยังไงเหรอ
เดี๋ยว อันนี้เขาไม่ได้เดินขาลากเขาเรียกเดินลากขา
ครับ
อันนี้ออกแนวว่าตุ๊ปั๊ดตุ๊เป๋มาแล้วอ่ะ
มีเดินขาลากกับวิ่งหน้าตั้ง
ครับผม
ใช่วิ่งหน้าตั้ง
ครับผมก็เขาบอกอะไรที่เราไม่เคยเจออาจจะได้เจอก็ได้
ใช่ครับผม
อย่างวันนี้ใครจะไปรู้ว่าจะได้เจอลูกชายหล่อๆแบบนี้
รู้เขารู้มา
เห็นไหมเขารู้ใช่ไหม
รู้
เห็นไหม ใช่ไหมเขารู้ตั้งนานแล้วแล้วก็ติดตามตลอดไงติดตามตลอดนะครับ
นี่แม่เขารู้ตั้งนานแล้ว ครับผม
ใจสารภาพผ่านพ้นกันไป
ก็ ใช่ครับ
ครับ
ก็ตอนแรกกะว่าจะนอนแล้วนอนบนรถแป๊บนึง ก็ลืมไปว่าวันนี้ทั้งวันยังไม่ตื่นเลยนี่หว่า
ฮะ
นอนทำไมอีก ไปร้องเพลงมาตั้งแต่เย็นแล้วยังไม่ตื่นเลย
จริงเหรอนี่ยังไม่ตื่นเลย
จริงเลย ยังไม่ตื่นเลย
ยังไม่ตื่นเลยแสดงว่าไปเพลียจากงานที่แล้วมาเพราะว่าเดินขาลาก
เดินขาลากครับเดินขาลากคุณแม่นะไม่ใช่หนู
พี่ อ๋อ ครับผม
จ๋า อะไรนะ
วันนี้ขอเพลงได้ใช่ไหม
ขอเพลงได้ใช่ไหมได้
ครับผมขอไปแล้วแล้วจะเอาอะไรร้องอ่ะหนู
ได้ เอาไมค์ร้อง
โอเคโอเค ที่หัวหน้าผมก็เล่นแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไปก่อนนะโปรยไปก่อน
ครับ
นึกอะไรออกเล่นไปก่อน
ชอบเมื่อกี้ชอบ
ชอบนะชอบนะโอเคโอเค
ฮะ อะไรนะ
เกือบแป๊กแม่บอกเกือบแป๊กเลยเมื่อกี้
ไม่แป้งได้อยู่ ระดับคุณโออ่ะ แต่ว่าของอันนี้อันเดียวอันหน้าไม่เอานะ
อะไรผมจะพัฒนาไปเรื่อยครับหัวหน้าอยู่ใกล้ๆหัวหน้าผมต้องหัวไว
ครับ โอ้โห ก็ดีเหมือนกันครับก็ที่นี่ก็มีแต่คนดีๆทั้งนั้น
ครับผมครับผม
นะครับก็น่าเป็นตัวอย่างอะไรอ่ะ
ขอจับมือ
หลายคนรู้สึกว่าเอ้ยทำไมถึงพูดกับคุณพี่ท่านนี้ไม่เพราะเลยหรือว่าดูไอ้อันดูไม่มีมารยาทที่พูดกับผู้หญิงคนนี้
ครับผม
อะไรเงี้ย คนนี้เป็น ป้าในไส้ผมเองครับ
อ๋อ
นะ
ป้าในไส้เลยเหรอ
ป้าในไส้ครับ อะไรนะเป็นพี่ของแม่ผมเอง
เป็นพี่ของแม่พี่ของแม่ป้าในไส้
ใช่ครับ ดีใจ ป้าในไส้ตกกลางคืนเขาชอบถอดไส้ถอดหู
อ๋อนั่นกระสือแล้ว
นะ ไม่รู้เหมือนกัน ทาหน้าขาวมาเลย เนี่ย ตอนแรกนึกว่าใช้รองพื้น
อ๋อใช่
ตอนแรกมองหน้าขาวใช้รองพื้นยี่ห้ออะไรอ๋อใช้ลิควิดละเลง
ลิขิตไว้ ไม่นึกถึงตอนล้างนะหัวหน้า มาล้างออกยากนะ
ลอกออกมาโอ้โหหลังกระพร้าหลุดมาด้วย ร้องเพลงดีกว่าคุยเยอะ
ครับผม
กินเห็ดเปล่าซื้อมากัน บอกว่าไม่กิน
ไม่กิน
แล้วเห็ดที่มันซื้อมาคุณหอมมากไง
หอมมากแล้ว
หนูก็เลยนั่งจิกมือตัวเองแบบโอ้โหเมื่อไหร่มันจะกินหมดสักทีวะเมื่อไหร่กินหมดทีวะ
อย่านะ แล้วสรุปแล้วหมดเพราะใคร
หมดเพราะมันคนเดียวนั่นแหละ
อ๋อ ก็ยังช่วยว่าหมดเพราะหนูพี่
ไม่ได้หนูไม่โยนเข้าตัวเองนี่มันคือสงสัยมากคือว่าก็รอว่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรขอบคุณครับ after shock อีกรอบหนึ่งใช่ไหมหนูก็รอว่า5
ใช่ใช่
ทุ่มก็แล้วเที่ยงคืนก็แล้วก็ยังไม่เนี่ยหนูก็เลยเข้านอนแล้วถ้าจะไม่แน่ใจเหมือนกันก็เลยเดินออกมาดูข้างนอก กลับไปดีกว่าเว้ย
<laughs>
ออกมาดูลาดเราว่าเอ้ยเราคิดไปเองเปล่า
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าด้วย
ใคร
อาฟเตอร์ช็อคแปลกๆนะเขย่าเป็นบางจุด
อาฟเตอร์ช็อคแปลกๆไม่รู้ใครช็อคกันแน่ อุ้ยมีอุบะด้วย มีซาวหรือไม่มีซาว โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะ
คนละไม่อั้นโอเคครับผ่านไปต้นเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอ้ ห้อยพวงนี้คอหักซะบ่
เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไร ก็รอ ขอบคุณครับ
ลาแล้วเนาะ
จ้ะ สวยสวย ลิปสติกใหม่ไง ยืมเขามาทาด้วยไม่น่าอวด นะ บอกลิปสติกใหม่ยืมเขามาไม่น่าพูดคำนี้
นี่ยังอยู่
จ้า
ยังอยู่นะ
สัญญาให้หลังให้แม่ตุ๊กหน่อยวันนี้ไม่ได้มาไปหาหมอเนาะ ไปทำอะไร ไปเชียร์บอลหาหมอโอเค แปลกๆ ไม่ต้องขอบคุณครับ
ไม่รู้กล้องไหนไม่รู้อ๋อกล้องที่มาปาง
ค่ำคืนนี้ ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป พี่คนมอนมิน พลัดถิ่นมา ไกลขอผู้ชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจสา ริกา ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ฮะ อยากเหงื่อเพื่อลูกเพื่อแม่
หยาดเหงื่อ
แม่ทำงานหนัก เพราะอยากเห็นลูกพักผ่อนกตัญญูนะจิตใจอาวรณ์ถึงตอนลูกนั้นลำเค็ญ สิ้นสวยสักผืนเสื้อตัวนั้นบอกเคยได้เห็น เลี้ยงแม่บนทางลำเค็ญ เห็นลูกเหนื่อยมาพอ
พอแล้วหัวหน้าครับ
ดูแปลกๆครับ
หัวหน้าครับ พอก่อนนะครับผมจะเอาแม่ใส่เปลแขวงแล้วครับ
อยากจะไปหลอกแม่เลย ขอบคุณครับ
อ๋อทำเพื่อลูกเลยเดิน4 กิโล ตั้งแต่ศูนย์สิริกิติ์จนไปอนุสาวรีย์
เขาเป็นสาวสุพรรณ
เขาสาวสุพรรณ
ได้ให้คนหนึ่งนะให้คนหนึ่งพอ
ครับผม
สามหัวใจเหรอจ๊ะ ขึ้นยังไงสาบแล้วไม่ขอรักใครไฟ ปองคิดรอเป็นคู่ ทุกวันนี้อยู่กล้ำกลืนน้ำตาชาติเดียวลา เดียวสว่าง หัวใจแทบขาดพลาดความหวังเคยชื่นชม เจ็บจังไปนานเพราะเชื่อคำหวานพี่รอง รักจึงระทมทุกตรง ดวงใจ จากพี่นกครับโอเคครับ
นี่ขนาดสามหัวใจยังใช้เวลาหาคีย์นานขนาดนี้
โอ้โหนี่จะติดหัวใจนี่ไม่วิ่งรอบปั๊บเหลือหาไม่เจอ อ่ะคนสุดท้ายขอเพลงอะไรจ๊ะ อะไรนะ อะไรก็ได้เพลงอะไรอะไรก็ได้ อะไรนะ จูบประจำเงี้ยต่างวิ่งวอนรักบอกราม รักแสนหวานช่ำที่จูบประจำตลอดทั้งคืน กอดนวลไว้แนบกายตามใจระรื่น ไออบอุ่นนุนรักชื่นที่กอดวันยืนไม่จาง น้อง ขอบคุณครับ
จูบมัดจำ
จูบมัดจำ
ไปดูโพสต์ของแม่อังบ้างนะครับโพสต์แรกถ้าเฟซกาจบัณฑิตจำปาสินอันนี้ขอใครเป็นเพื่อนเฟซนี้ปลอมนะคะแม่ๆที่ติดตามน้องคงจะทราบแล้วว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมแต่สำหรับแม่ๆท่านใหม่ที่ยังไม่ทราบของจริงตามนี้นะครับมีผู้ติดตามเวลานี้ 7.1 หมื่นการติดตามและจะมีเครื่องหมายถูกยืนยันตัวตนว่านี่คือของจริงของแท้ส่วนคิวงานในวันที่ 30 มีนาคมนี้เป็นคิวงานปิดนะครับปิดสนิทจริงๆ